วันนี้ทำผัดหมี่สีชมพูนะคะ ผัดเสร็จแล้วใส่ต้นหอมเสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ จะได้อร่อย นี่ค่ะ แล้วก็ คลุกให้เข้ากันนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ผัดหมี่สีชมพูแบบว่าน่าทานนะคะ ไข่เยอะๆนะคะ ทุกคนนี่ ดูสิคะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สนะคะ จากนั้นนะคะยังไม่เสร็จนะคะ โรยต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมนี่โรยไปเยอะๆเลยนะคะ ของอร่อย เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดหมี่สีชมพู ยั่วๆเลยจ้า มากินด้วยกันนะคะ